สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ วันนี้เลือกคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปะทะกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งเป็นฟุตบอลซูเปอร์คัพของเยอรมันนะครับโดยเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกำลังเข้าฝักเลยนะฮะโดยเฉพาะเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ท้ารบบาเยิร์นมิวนิกที่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ วันนี้เรามาชม บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ โดยเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเจ้าของแชมป์เดเวโพคาวนะครับฤดูกาลล่าสุดเนี่ยกำลังมั่นใจสุดขีดหลังออกสตาร์ทในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ที่กำลังฮอตพร้อมล่าตะข่ายท้ารบแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันที่หวังความเด็ดขาดจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในศึกซูเปอร์คัพเยอรมันค่ำคืนวันอังคารที่ 17 สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 1:30 นนะครับ โดยคู่นี้เล่นที่สนามบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซิกแนลอีดูนาพาร์คนะฮะ โดยเป็นฟุตบอลเยอรมันซูเปอร์คัพฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับเราไปดูสภาพทีมทั่วไปนะฮะของดอร์ทมุนด์โดยเสือเหลืองปัจจุบันการคุมทีมของมาคุสโรเซ่ที่รับหน้าที่คุมทัพประเดิมนัดแรกในการคุมทีมด้วยการบุกถล่มเวเฮนส์วิสบาเดนส์นะครับ 3-0 ตามด้วยถล่มไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 5-2 ซึ่งสภาพทีมก็ยังคงชวดใช้งานกลุ่มแข้งเจ็บนะครับมีมัสฮูเมลซึ่งฟื้นฟูความฟิตโทมัสเมอร์นิยาติดโควิด -19 มาริอุสโวฟเจ็บข้อเท้าจูเลียนบันส์ติดโควิด -19 มาเตลส์เมโร ขออภัยนะครับมาเตลส์โมเรเจ็บเข่ามาเชลซามิเซอร์เจ็บเข่าและ ดานส์อักเซลซากาดูนะครับฟื้นฟูสภาพความฟิต ทั้งหมดนี้ก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนนะครับแต่ทีมก็จะได้เอมเมชานและก็ราฟาเอลเกโรโลฟิตช่วยทีมในนัดนี้ได้นะครับพร้อมเป็นตัวเลือก ภายใต้การเล่นระบบ 4-2-3-1 ของพวกเขานะครับตำแหน่งคู่กองหน้าที่จะประเดิมส่งเครื่องใหม่อย่างดันเยลมาเลนลงสนามนั้นต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ลงเล่นไหมเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ ว่าจะ ลงเล่นร่วมกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์โดยมีมาโครอย ยืนเป็นจอมทัพคอยปั้นเกมนะฮะหลังถอยแผงหลังนะครับถอยอักเซลวิเซลนะฮะมายืนจับคู่กับเซนเตอร์แบ็กมานูเอลอาคันจีโดยมีฟิลิกซ์พลาสลัสและนิโคชูสประจำการทางแบ็คขวาและแบ็คซ้ายตามลำดับนะครับ ส่วนด้านบาเยิร์นมิวนิกนะฮะทางฝั่งเสือใต้นะการคุมทีมของเทรนเนอร์คุณหนุ่มยูเลียนนาเกลสมันฟอร์มอุ่นเครื่อง pre-season น่าผิดหวังนะครับและนัดแรกในลีกก็บุกไปเสมอโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัค 1-1 นะฮะสภาพทีมยังชวดใช้งานมาร์คโรกาเจ็บข้อเท้าลูคัสเฮอร์นันเดสเจ็บเข่าและเบนจามินปาวาสเจ็บข้อเท้านะครับซึ่งทั้งหมด ก็ไม่สามารถลงสนามได้ ในส่วนของการังแตงโตลิโชต้องรอทดสอบความฟิตอีกครั้ง โดยการจัดทัพคาดการณ์นะครับเทรนเนอร์ในวัย 34 ปีนะฮะยูเลียนนาเกลสมันพร้อมยุดชุดเดิมต่อไปนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กวางดาโยอุปาเมกาโน่นะฮะจับคู่กับนิกาชูเล่ส่วนในแนวรุกน่าจะจัดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยืนเป็นหน้าเป้าโดยมีลอลอยซาเน่และโทมัสมูเลอร์ และแชสนาบี้คอยปั้นเกมสนับสนุนนะครับ ก็นี่คือ line-up ของทั้งสองทีมนะฮะอ่ะไล่กันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันหน่อย ที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ประกอบไปด้วยเกเกอร์โคเบล เฟลิกซ์พาสลัส อักเซลวิเซล มานูเอลคันจี นิโคชูส มามุส ดาอุส โจวานี่เรนา จูสเบลลิงแฮม มาโกรอยส์ หรือดอนเยลมาเรน และมีเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ แล้วก็มีทอร์แกนอาซานะครับ ส่วนทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ มานูเอล นอยเออร์ โยซิป สตานิชิตนะครับ ดาโย อุปาเมกาโน นิคลาส ชูเล่ อันฟองโซ เดวี โยเชอร์คิมเมต เลออน สกาเลสกา ลีลอยซาเน่ โทมัส บูเลอร์ ชาสนัสบี และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ เทรนเนอร์ ยูเลียน นาเกลสมัน ก็ เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์นะฮะ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ แอดมินก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าใครจะชนะ แต่ดูแล้วตอนนี้เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เต็มไปด้วย นักเตะที่วัยหนุ่มเหลือเกินนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เนี่ยโค้ชคนใหม่ก็คือยูเลียน นาเกลสมัน ก็ยังต้อง ปรับทีมให้เข้าระบบของเขาลักษณะการเล่นของบาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมใหม่นะครับ ส่วนโค้ชคนใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะนั่นก็คือ คนที่เข้ามาคุมทีมใหม่ก็คือมาร์คุสโรเซ่ ก็เรียกได้ว่า คุมทีมได้ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับคนก่อนนะฮะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ย เล่นอยู่ในถิ่นดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับซึ่ง ยังมีทีเด็ดอยู่ที่ลิงส์เบลฮาแลนด์ถึงแม้ว่าจะขายจอร์แดนซันโชไปกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วแต่ทางด้านขวาก็ยังมีความวู่วาบอยู่นั่นก็คือทอร์แกนอาซานะฮะรวมทั้งจูสเบลลิงแฮมอีกนะครับ ส่วนมาร์โครอยก็ยังอยู่นะฮะส่วนตัวสอดแทรกที่สามารถ จะมาเป็นตัวทีเด็ดได้นั่นคือดอนเยลมาเลนนะครับอันนี้ก็ต้องรอว่าจะได้ลงสนามในลักษณะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองซึ่งตัวนี้นะครับหงแดงไอ ซึ่งณตอนนี้นะครับก็ยังคงมองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเพราะว่าเล่นอยู่ที่ซิกแนลอินูนาพาร์คนะครับโดยแอดมินคิดว่าดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้นะครับหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกให้ได้นะครับ ก็รอดูกันนะครับ 1:30 นะฮะของ วันที่ 17 สิงหาคมนะครับแล้วแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ทายผลสกอร์ข้างล่างเลยนะครับ